สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะรายการที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที 4 โมงเย็นกับประเด็นที่คุณไม่ควรพลาดนำเสนอเรื่องราวทั้งสถานการณ์ความเคลื่อนไหวที่จะส่งผลกระทบกับชีวิตเรากับครอบครัวเรากับการที่จะทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้นนะคะมีปัญหาก็จะมาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกด้วยค่ะสำหรับวันนี้จะชวนคุยเรื่องใกล้ตัวมากๆก็คือเรื่องของอาการป่วยทางจิตที่เรียกว่าโรคจิตเภทซึ่งโรคนี้จากสถิติแล้วนะคะมีผู้ป่วยถึง 26 ล้านคนทั่วโลกแล้วก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับทางจิตที่คนไทยเป็นมากที่สุดอีกด้วยนะคะเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวของกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขค่ะมีการแถลงข่าวกันเพื่อที่จะเน้นย้ำว่าวันที่ 24 พฤษภาคมถือว่าเป็นวันโรคจิตเภทนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการนำเสนอข้อมูลหลายประการที่น่าสนใจค่ะ ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตท่านรองอธิบดีแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ การรักษาโรคจิตเภทนะคะรวมไปถึงการดูแลสุขภาพจิตของประชาชนหลายต่อหลายท่านที่มาร่วมกันแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะจริงๆแล้วเนื้อหาสาระก็จะกล่าวถึงวันที่ 24 พฤษภาคมของทุกปีที่หลายประเทศทั่วโลกได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันโรคจิตเภทค่ะเพื่อสร้างความตระหนักรู้แล้วก็ลดอคติในสังคมที่มีต่อโรคจิตเภทซึ่งเป็นกลุ่มอาการของโรคที่มีความผิดปกติของความคิดและการรับรู้ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงซึ่งก็ส่งผลเสียต่อการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าทั่วโลกมีผู้ป่วย ที่เป็นโรคจิตเภทถึง 26 ล้านคนนะคะแล้วก็เกือบ90%ของผู้ป่วยจะอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาไม่สามารถเข้าถึงการบำบัดรักษาจึงส่งผลต่อการทำงานของสมองและการหายขาดของโรคด้วยนะคะมักจะพบในช่วงปลายวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่อายุระหว่าง 15-35 ปีสำหรับประเทศไทยนั้นข้อมูลที่คุณหมอได้แถลงเมื่อวานนี้นะคะคือพบว่าโรคจิตเภทเป็นโรคทางจิตที่พบมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ จากรายงานของกรมสุขภาพจิตคาดว่ามีผู้ป่วยโรคจิตเภทซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านอารมณ์พฤติกรรมและความคิดผิดปกติจำนวน 412,394 รายซึ่งมีเพียง 249,139 รายหรือว่าประมาณ61% เท่านั้นนะคะที่เข้าถึงการบริการได้รับการวินิจฉัยแล้วก็ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องค่ะนี่เป็นสถิติที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็สร้างความตระหนักรู้กันในรายการของเราในวันนี้นะคะแต่ก่อนอื่นหลายคนที่ฟังคำว่าโรคจิตเภทแล้วยังนึกไม่ออกไม่เห็นภาพยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ มันเกิดความผิดปกติได้ยังไงมันเกี่ยวกับสมองตรงไหนอะไรต่างๆนะคะดิฉันไปค้นเจอแอนิเมชันชุดหนึ่งค่ะซึ่งมีการเผยแพร่กันใน YouTube ในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้พิชิตโรคจิตเภทนะคะอัปโหลดขึ้นโดยผู้ใช้ YouTube ในนาม Match Max Ltd นะคะต้องขอขอบคุณคลิปนี้ด้วยไปชมกันนะคะว่าการป่วยเป็นโรคจิตเภทคืออะไรแล้วก็มีผลจากสมองอย่างไรค่ะ
โรคจิตเภทหรือชื่อภาษาอังกฤษคือ สกิโซฟรีเนีย เป็นโรคของสมองอย่างหนึ่ง ซึ่งสมองของคนที่เป็นโรคนี้จะมีความผิดปกติของระดับสารสื่อประสาท การทำงานของสมองนั้นจะเป็นปกติได้ ต้องอาศัยสารสื่อประสาท ซึ่งมีอยู่หลายชนิด ทำงานอย่างสอดคล้องและสมดุล ในผู้ป่วยโรคจิตเภทเราพบว่า ระดับของสารสื่อประสาทเกิดความไม่สมดุล ทำให้สมองทำงานผิดปกติ สมองก็จะทำหน้าที่แปลความหมายของสิ่งที่รับรู้ ควบคุมการทำงานด้านความคิด อารมณ์ พฤติกรรม หรือพูดง่ายๆว่า คนเราจะทำความเข้าใจสิ่งต่างๆได้ ต้องอาศัยสมอง เพราะฉะนั้น หากสมองทำงานผิดปกติ ทำให้ความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมผิดปกติไปด้วย และคนรอบข้างก็จะไม่เข้าใจ เนื่องจากพวกเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณคิดหรือคุณเป็นนั่นเอง อาการต่างๆได้แก่ อาการประสาทหลอน เช่น การเห็นภาพที่คนอื่นมองไม่เห็น จะทำให้เกิดความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับความเป็นจริง อาการหูแว่ว ได้ยินในสิ่งที่คนทั่วไปไม่ได้ยิน อาการหวาดระแวง หรือพฤติกรรมผิดปกติ เช่น หวาดระแวงว่าคนจะมาทำร้าย จนอาจก้าวร้าว อาละวาด ซึ่งเกิดจากมีความรู้สึกกลัวว่าตนไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นนั่นเอง
นี่เป็นคำอธิบายสั้นๆประกอบกับแอนิเมชันที่ทำให้เข้าใจง่ายนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะคลิปใน YouTube นะคะผู้พิชิตโรคจิตเภทท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูคลิปเต็มๆได้ซึ่งจริงๆแล้วยาวหลายนาทีแล้วก็อธิบายได้อีกเยอะแยะเลยนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าดิฉันมีแขกรับเชิญซึ่งก็เป็นจิตแพทย์แล้วก็มีคนหนึ่งซึ่งท่านดูแลในเรื่องของสมาคมสายใยครอบครัวรวมไปทั้งเป็นผู้ที่เคยมีปัญหาโรคจิตเภทด้วยช่วงหน้ามาแลกเปลี่ยนเรื่องนี้กันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ขอแนะนำแขกผู้ร่วมรายการของดิฉันนะคะ แพทย์หญิงพิยดาหาชัยภูมิ หรือว่าหมอเอิ้นนะคะ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์สวัสดีค่ะหมอเอิ้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมในรายการของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ จะร่วมรายการจากทางโทรศัพท์นะคะ คุณเครือวัลย์ เที่ยงธรรม ท่านเป็นกรรมการสมาคมสายใยครอบครัวและอดีตผู้อยู่กับปัญหาโรคจิตเภทด้วยสวัสดีค่ะ คุณเครือวัลย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตร่วมรายการกันไปแบบนี้นะคะ ขออนุญาตคุยกันทางโทรศัพท์กับคุณเครือวัลย์ด้วย แล้วก็คุณหมอเอิ้นด้วยนะคะ เมื่อสักครู่เราอธิบายให้ท่านผู้ชมเห็นผ่านแอนิเมชันซึ่งก็น่าจะจำลองให้เห็นภาพแล้วล่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
คนที่เป็นโรคจิตเภทเกิดจากอะไร หมอเอิ้นอยากจะเติมคำอธิบายง่ายๆให้คนทั่วไปทราบยังไงดีคะ บอกว่าโรคจิตเภทคืออะไร
ก็ จริงๆ อย่างที่ใน YouTube แล้วก็แอนิเมชันบอกไว้นะคะ ก็คือ ตอนเนี้ย เรายอมรับกันทั่วโลกแล้วล่ะว่าจิตเภทเนี่ยก็คือเป็นโรคที่เกิดกับสมอง
ค่ะ
ฉะนั้นคำว่าโรคที่เกิดกับสมองเนี่ยถ้าเลือกได้คงไม่เป็น นะคะฉะนั้น การที่เขา อยู่ๆเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับทางสมองเนี่ยก็คือว่า แน่นอนอ่ะมันก็จะมีผลกับในเรื่องของอารมณ์ความคิดแล้วก็พฤติกรรมนะคะ
ซึ่งเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นการทำงานมาจากข้างในสมอง
อันนั้น ถูกต้องค่ะคราวนี้หัวใจสำคัญเนี่ยของการที่จริงๆโรคทางจิตเวชโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลจากสมองนะคะแต่ว่าลักษณะสำคัญของจิตเภทเนี่ยก็คือว่าอาการที่หลุดออกไปจากความเป็นจริงนะคะถ้าภาษาทางการแพทย์ก็เรียกว่า out of reality นะคะ แล้วก็จะมีหลายๆประเภท อย่างเช่น
Out of reality อย่างเช่นคือแบบเห็นภาพหลอนหรือพูดอะไรที่เราไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะหรือได้ยินเสียง ง่ายๆเลยนะคะเป็นลักษณะที่เจอบ่อยแต่ บางคนอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้อาจจะมีความรู้สึกกลัวบางคนจะรู้สึกกลัวระแวงเกิดขึ้นมาคิดว่าจะมีใครมาทำร้ายคิดว่าใครจะมีใครมาฆ่าตัวเองอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ความรู้สึกนี้มันผุดมาจากไหนก็ไม่รู้แต่อยู่ๆมันรู้สึกแล้วมันควบคุมไม่ได้
ระแวง ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการที่พอเขารู้สึกอย่างนั้นแล้วเนี่ยเขาเชื่อ หนึ่งเชื่อแล้วเล่าให้คนอื่นคนอื่นไม่เชื่อโอ้เธอไม่เข้าใจฉัน เพราะว่าคือเขาเจอจริงๆไง
ค่ะ
ค่ะแล้วสิ่งที่แสดงออกมาก็คือการป้องกันตัวเอง ตาขวางหวาดระแวงแล้วคนที่ไม่เข้าใจก็จะมองว่าโอ้โลกนี้น่ากลัวนะแปลกคนกลุ่มนี้ไม่กล้าเข้าใกล้
จริงๆมันคือสื่อสารไม่เข้าใจกันเพราะเราไม่รู้ว่าเขามีอะไรอยู่ในหัวเขาเห็นภาพอะไรเขาได้ยินหูแว่วเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแค่ character หนึ่งนะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะเห็นบ่อยๆก็คือที่อยู่ตามข้างถนนใช่ไหมคะ แต่งสกปรกแต่งตัวสกปรกหอบหิ้วขยะเยอะๆติดอะไรเต็มไปหมด หรือแม้กระทั่งว่าอย่างที่ แถวแถวหมู่บ้านเอิญเนี่ยก็จะมีคนหนึ่งที่เดินคือวันหนึ่งโหแกเดินเป็นแบบ30-40 กิโลแบบเดินเดินไปเรื่อยเดินกลางแดดถามว่าเขาเดินได้ยังไง
ค่ะ
คือเขาอาจจะรู้สึกว่าบางคนเอิ้นเคยถามเขาตอนนี้บางทีเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาเดินแบบเดินอยู่บนสวรรค์เดินอยู่บนปุยนุ่น
อื มๆๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีภาพในอีกแบบหนึ่งซึ่งคนทั่ว่ไปไม่ทราบอื
ใช ใช่ค่ะก็คือเขาหลุดเข้าไปในสู่โลกของเขาจินตนาการ
มๆๆ อืม
นะคะซึ่ง ถ้าเลือกได้เขาไม่อยากเป็นหรอก
อืมค่ะ
นะคะ
เราจะทราบถึงต้นทางมันได้ไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรเพื่อพอทราบแล้วเราจะได้ไปรักษาให้ถูกจุดตรงนั้นไงคะ
อืม ตอนนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของพันธุกรรมอยู่
พันธุกรรมมีผลไหมคะค่ะ
มากๆค่ะพันธุกรรมมีผลมากๆอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นเนี่ยก็12%ละ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะหรือพ่อหรือแม่เป็นก็8%อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างชัดเจน
อ้อ ลดหลั่นกันไปอืมๆ
แต่ก็จะมีบางกลุ่มเหมือนกันที่ ไม่มีประวัติทางพันธุกรรม
อืม
นะคะแต่ว่า อยู่ๆก็เป็นขึ้นมา แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ สัมพันธ์กับการที่ว่า หนึ่งเขามี character หรือว่าบุคลิกภาพที่เป็นคนเงียบๆนะคะไม่ค่อยพูดค่อยจาหรือแสดงออกทางความรู้สึกความคิด
อืม อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเจอเรื่องที่เครียดมากๆแต่ถามว่าเรื่องเครียดนั้นเนี่ยมันทำให้เขาถึงขนาดเป็นจิตเภทเลยไหม คำตอบคือไม่แต่เป็นตัวกระตุ้นให้ยีนในสมองที่มีอยู่นะคะก็คือทุนเดิมที่มีอยู่ในสมองที่มันบกพร่องอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
ถูกกระตุ้นให้เกิดอาการขึ้น
ถูกกระตุ้น ก็เลยปรากฏออกมา
ถูกต้องค่ะ
ค่ะจริงๆมันคือการสะสมใช้เวลาแล้วก็ตัวเองจะไม่รู้ตัวเลยทีนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
คนเราสมมุติว่าเราตั้งสมมติฐานว่าทุกคนอยู่ในความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคจิตเภทได้นะคะเราจะสังเกตตัวเองยังไงคะหมอเอิ้น
ค่ะ ค่ะ
หรือต้องให้คนอื่นเป็นกระจก คนอื่นต้องช่วยสังเกตเราหรือเราสังเกตตัวเอง
จริงๆโรคจิตเภทแบบ เขาเป็นโรคที่ น่าสงสารมากนะคะคือในกลุ่มของ โรค ในจิตเวชเนี่ย100กว่าโรคเนี่ย จิตเภทเอิ้นว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างน่าสงสารที่สุดตรงไหนก็คือตรงที่ ลักษณะหนึ่งของอาการก็คือการที่เขา เข้าไปอยู่ในจินตนาการของตัวเอง
ค่ะ
เขาหลุดเข้าไปในความเชื่อ
ค่ะ
ของตัวเองและปรับเปลี่ยนได้ยากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ลักษณะหนึ่งของคนไข้กลุ่มนี้คือไม่รู้ตัวว่าป่วย
เพราะฉะนั้นตัวเองจะไม่รู้ทีนี้คนอื่นเป็นกระจกได้ไหมคะคนอื่นสังเกตได้ไหมคะว่าเอ๊ะ
ตัวเองจะไม่รู้ สังเกตได้ค่ะแต่เขาเชื่อหรือเปล่าเนี่ย
ยังไงคนนี้เริ่มจะ อ๋อ
<laughs> อ่า
ถ้างั้นลองไปฟังพี่เครือวัลย์แลกเปลี่ยนในมุมนี้นะคะซึ่งเป็นมุมเบื้องต้นเลยว่า คนเรารู้ตัวเองไหมหรือคนรอบข้างเป็นกระจกให้เราได้ไหมพี่คือวันเราสังเกตยังไงคะตอนที่เริ่มป่วยหรือว่าตอนแรกที่ป่วยเนี่ยค่ะต้องอาศัยคนอื่นบอกไหมคะหรือว่ายังไงคะ
ค่ะพอดีตอนที่เริ่มอาการป่วยเนี่ยอยู่คนเดียวด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ แต่ช่วงชีวิตช่วงนั้นมันเครียดมาหลายปีแล้วนะคะมีความเครียดสูงมาหลายปีแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็ทำงานคือทำงานแปลจนดึกเลยอะค่ะเพราะว่าจะต้องส่งกำหนดส่งแล้วเหมือนสวิตช์เปิดในสมองแล้วมันมีเสียงพรั่งพรูมาเยอะเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยตกใจมากนึกว่าจริงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเสียงยังไงคะเสียงคนพูดเนี่ยเหรอคะ
เป็นเสียงคนพูดก็มีเป็นเสียงอื่นๆก็มีเป็นเสียงคนที่รู้จักเป็นเสียงคนที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเสียงคน อ๋อ ค่ะ
แล้วก็แต่ทุกเสียงมันก็ข่มขู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เลยตกใจมากแล้วก็
อืม
มีความคิดว่าจะถูกปองร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็อยู่แบบอยู่นิ่งๆแบบ
หวาดผวาเลยค่ะ
3 วัน3 คืนแบบไม่อาบน้ำไม่กินข้าวไม่นอนไม่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วตอนหลังก็เลยเปิดประตูบ้านหนีออกไป
ค่ะ
แล้วไปหาเพื่อนทีนี้เพื่อนเขาเป็นพยาบาลนะคะเขาเคยดูแล ญาติคนหนึ่งญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เคยหูแว่วเขาเห็นอาการแล้วเขาก็เลยคิดว่าใช่หูแว่ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สบายเขาก็เลยพาไปหาหมอ
ค่ะ
แต่สำหรับตัวเองนะไม่ได้คิดว่าเป็นป่วยหรืออะไรเลยคิดว่าทุกอย่างจริงหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
พอไปพบแพทย์ครั้งแรกได้รับการวินิจฉัยเลยไหมคะว่าเราเป็นอะไรคะพี่เครือวัลย์
ค่ะวินิจฉัยหมอวินิจฉัยวันนั้นเลยแล้วก็ให้กินยาเลย
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าก็ถือว่าพี่เครือวัลย์ได้พบหมอค่อนข้างเร็วถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นที่ความเครียดสะสมมานานอะไรต่างๆมันจะยังไม่ปรากฏรุนแรงก็ตามแต่พอไปถึงมือหมอปุ๊บหมอวินิจฉัยตรงเลยแล้วก็จัดยาให้เลย
ค่ะ ค่ะลักษณะแบบค่อนข้างชัดอะค่ะแบบมีความกลัวว่ามีคนปองร้าย
ค่ะ อืม ค่ะ
คิดว่ามีคนสื่อสารกับเราได้โดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้พี่เครือวัลย์ต้องรับประทานยานานหรือยังคะ
เออ ก็20 ปีแล้วค่ะ
20 ปี
ค่ะ
20 ปีเนี่ยนะคะคือวันแรกที่เราหูแว่วเราจินตนาการว่ามันเป็นจริงมากเราหวาดระแวงมากแล้วเราก็ไปพบแพทย์แล้วแพทย์วินิจฉัยแล้วเริ่มให้ยา นานขนาดไหนคะที่อาการดีขึ้นแล้วเราไม่ได้ยินหรือไม่ได้เห็นภาพหลอนอะไรอีกเลย
ก็ รักษาด้วยยาอยู่เนี่ยคือตอนแรกตัวเองก็ไม่คิดว่าตัวเองป่วยไงคะ
ค่ะ
ก็จะกินยาบ้างไม่กินยาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ถ้าเพื่อนดูแลอยู่ก็จะกินอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนหลังก็เลยมีคุณครูเก่านะคะที่เคยสอนอ่ะท่านก็รับไปดูแลแล้วก็ให้ยากินทุกวันแล้วก็
อืม ค่ะ
ให้ อธิษฐานให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งก็หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาประมาณสัก2 เดือน3 เดือนนะคะ
ค่ะ
วันหนึ่งก็หลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เสียงแว่วก็หายไป
โอ้ย
อืม
ค่ะชีวิตใหม่เลยนะคะแต่ว่าชีวิตใหม่ของพี่เครือวัลย์ก็ต้อง
ค่ะ เป็น ยิ้มได้เป็นวันแรก
ยิ้มได้เป็นวันแรกหลังจากที่ป่วย
หลังจากที่ มันเออค่ะ
โอ้ ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมานานแล้วแต่ว่าพี่เครือวัลย์ก็ยังคงรับประทานยามาอยู่เป็นระยะเวลา 20 ปีแล้วกลับมาทำหมอเอิญ
ค่ะ
รักษาหายไหม
คืออย่างนี้ค่ะไม่ได้
ค่ะค่ะ
รับประทานยาตลอดแบบว่ามีเกเรค่ะแล้วก็
มีเกเรบ้างค่ะค่ะ
นี่
มี มี2-3 ครั้งที่แบบว่าหยุดยาเอง
จริงๆไม่เกเรนี่แปลกนะคะ
ไม่ได้
แต่ว่า
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้หมอเอิญเจอคนไข้ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้เหรอคะ
แต่ถ้า แล้วทุกครั้งก็จะคือไม่อยากทานยาเพราะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ว่าบางครั้งยามันมีผลข้างเคียงใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ค่ะใช่
แล้วแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทานยาตลอดแต่ว่าเกิดมองยาแล้วเอ๊ะนี่มันตัวอะไรที่อยู่บนฉลากยา
ค่ะ อืม
มันเหมือนม้าเลยเอ๊ะมีคนเอายามาเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเกิดมัน
เออ
เกิดหลอนขึ้นมาอีก
ป่วยทั้งที่ทานยานะคะแต่ว่า มันไม่พอหรือว่ามันไม่เหมาะกับชีวิตตอนนั้นหรือยังไงแล้วก็เกิดระแวงขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ทานยาก็เลยป่วยซ้ำ
ค่ะ
2-3 ครั้งอะค่ะ
ค่ะพี่เครือวัลย์เห็นประเด็นพี่เครือวัลย์ละกลับมาถามหมอเอิญคือส่วนใหญ่เกเรอย่างเงี้ยเหรอคะคนไข้
อืม
มันก็จะทำให้ไม่หายอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เอิ้นไม่ใช้คำว่าเกเรแล้วกันนะคะเพราะว่า คือพออยู่กับคนไข้กลุ่มนี้มากๆแล้วเราเปรียบเทียบกับตัวเราเนาะเปรียบเทียบกับชีวิตจริงอะขนาดเราเป็นหวัดอะเรากินยาหมออะให้ยากินอาทิตย์หนึ่งอะฆ่าเชื้อต้องกินให้ครบคอร์สนะ
อืม
เออกินครบไหมคะถามจริงๆว่าจะมีสักกี่คนที่กินครบใช่ไหม
เราก็ คือพอเรารู้สึกดีแล้วบางทีเราก็หายแล้วอ่ะไม่เห็นต้องกินต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ ใช่ค่ะมัน
ที่ถูกต้องคือ
คือถ้าโดยจริตเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนก็คงไม่อยากจะทานนะแต่ที่ถูกต้องคือก็คือต้องกินไปตลอด
อืม
แต่ถามว่า กินเหมือนเดิมตลอดไหม อันนี้
อืม
ไม่ นะคะที่บอกว่าไม่เนี่ยก็คือเมื่อตะกี้อย่างที่พี่เครือวันบอกกินไปสักพักหนึ่งเนี่ยอู้ตื่นขึ้นมามีชีวิตใหม่ ทานต่อเนื่องไปสักพักเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบมีผลข้างเคียงบางอย่าง
อืม
นะคะผลข้างเคียงทำไมถึงเกิดล่ะ
อืม
ก็เพราะว่า เมื่อสมองอย่างที่บอกนะคะจิตเภทเป็นโรคของสมอง
ค่ะ
อันนี้พอเราทานยาไปช่วงหนึ่งเนี่ยสมองมันก็เริ่มปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่สังเกตตัวเองไปติดตามการรักษาหมอไม่ได้สังเกตอากัปกิริยาของคนไข้หรือถามสารทุกข์สุขดิบเขา
ค่ะ
โดยตั้งใจและลึกจริงๆเนี่ย
อืม
เราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆยาก็แอบลงคือแอบมีผลข้างเคียงที่รบกวนชีวิตเขาเหมือนกันอย่างเช่น
อ๋อ
คิดช้า
อืม
บางคนมีลิ้นแข็งใช่ไหมคะพูดลำบาก
อืมอืม
ทำให้กลืนลำบากทานข้าวไม่อร่อยนะคะหรือ
อืมอืม
เราจะเจอคำว่าซอมบี้
อืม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 
ได้บ่อยๆในคนไข้จิตเภทที่ทานยาเรื้อรังนานๆ
อืมอืม
นะคะ ช้าๆเคลื่อนไหวช้าๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ปกติอ่ะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าต้องอยู่กับหมออย่างใกล้ชิดคือหมายความว่านัดก็ต้องไปอย่างสม่ำเสมอให้ทานอะไรก็ทานบอกให้หมอตลอดอย่างตรงไปตรงมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองเพื่อให้คุณหมอเพิ่มหรือลดยาบางตัวที่จะมีผลข้างเคียงอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะเพราะว่า ตัวหลักๆนะคะที่สารสื่อประสาทที่ทำให้เกิดก็คือโดปามีนเนี่ย
อืม
คือมันก็จะสามารถขึ้นขึ้นลงลงได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคนไข้เองก็ต้องสังเกต
ขึ้นขึ้นลงลง ค่ะ
ตัวคนรอบข้างเองก็ต้องสังเกตแล้ว
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสังเกตเราพูดคุยกันอย่างเปิดอกเนาะแล้วเจอกันตรงกลางอ่ะ
ค่ะ
กินยาตัวนี้มันรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเราอาจจะไม่ต้องอิงตำรามากว่า
อืม อืม
โอ้ ไอ้ผลข้างเคียงเนี้ยมันไม่มีนะตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่า
ถ้าเกิด
ก็ช่วยกันวิเคราะห์และแก้ปัญหาไป
หมอก็ลด ช่วยกันวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยว่ามันไม่สบายยังไงแล้วเราปรับตรงกลาง เราก็จะอยู่กับเขาไปได้อย่างมีความสุขนะคะ
อืมอืมอืม มันมีโอกาสหายขาดไหมคะโรคจิตเภท
ต้องถามกลับว่าคำว่าหายขาดคืออะไร
คือไม่มีเสียงแว่วอีกเลยไม่หลอนอีกเลยไม่อะไรอีกเลยใช้ชีวิตอย่างปกติและหยุดกินยา
อ่า ยาก
เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เป็นโรคจิตเภทไม่ต้องเป็นห่วงแต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์และรับประทานยาและไปพบแพทย์ตามกำหนดก็จะสามารถใช้ชีวิตได้
อย่างต่อเนื่อง
อย่างเป็นปกติสุข ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะถึงขั้นหยุดยาเลิกไปหาหมออะไรอย่างนี้ไหมเนี่ย
ถูกต้องค่ะ คืออย่างนี้ สำหรับโรคจิตเภทนะคะเมื่อกี้ฟังจากที่พี่เครือวัลเล่าให้ฟังใช่ไหมคะเราก็จะเห็นวงจรบางอย่าง
พี่เครือวัน อืม
เราจะเห็นวงจรบางอย่างของคนไข้กลุ่มนี้ก็คือเออพอดีแล้วทานทำไม
อ่าฮะฮะ
อันนี้พอทานทำไมปุ๊บเริ่มมีอาการ หลอนขึ้นมาอีกถ้าถามลึกๆไปจริงๆอาจจะรู้ว่ายาเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ในแบบที่แรงมากขึ้นปริมาณมากขึ้น
กลับมาอีก อืม อืม
อาการในแต่ละครั้งก็มากขึ้นตามการหยุดยานะคะเมื่อเกิดซ้ำๆกัน
ค่ะ ค่ะ
สองครั้งสามครั้งที่กลับมามีอาการประสาทหลอนเนี่ย การรักษาก็ยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเอิญก็จะ เอิ้นอยากให้คนไข้ลองมองอย่างนี้นะคะว่า
ค่ะ
จริงๆอ่ะเราเป็นโรคทางสมองเนาะ
อืม
แล้วสมองเนี่ยมันขาดสารตัวเนี้ยจริงๆยาที่เราทานเนี่ยก็คือวิตามิน
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยบำรุงไป
นะ อ่า
บำรุงด้วยวิตามินไปคือคิดแบบนี้ก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นยารักษาโรคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
บำรุง ใช่ ค่ะทุกวันนี้คนปกติยังต้องกินวิตามิน
รู้สึกดีขึ้น ค่ะ อ่าแล้วนี่เป็นวิธีคิดที่น่ารักมากๆแล้วก็น่าจะช่วยผู้ป่วยได้ด้วยนะคะเรามีเวลาเหลืออีกไม่มากนักจริงๆอยากจะได้ยังอีกสัก2ประเด็นที่สำคัญสำหรับคุณผู้ชมซึ่งเป็นสถาบันครอบครัวที่ดูช่อง
ได้ไหมคะ
13 Family อยู่นะคะประการที่1เลยนะคะก็คือพี่เครือวัลย์จะช่วย ถ่ายทอดให้เราฟังยังไงว่าครอบครัวหรือคนรอบข้างหรือคนใกล้ชิดมีส่วนช่วยให้ผู้ป่วยโรคจิตเภทนั้นน่ะฟื้นกลับคืนมาสู่ชีวิตที่เป็นปกติสุขได้อย่างไรต้องมีคนดูแลประคบประหงมหรือเข้าใจเราขนาดไหนพี่เครือวัลย์ขอสัก 2-3 นาทีนะคะไม่เกินค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าสิ่งที่ช่วยเบื้องต้นนี่ก็คือยานะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากก็คือในเรื่องจิตสังคมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมายความว่า ได้มีชีวิตมีการงานมีการทำที่มีความหมายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยก็ให้การสนับสนุน มีงานวิจัยนะคะว่าครอบครัวไหนที่หากว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีเข้าใจกันแล้วก็มีระยะห่างพอสมควร แล้วก็สื่อสารกันแบบสงบเนี่ยคนไข้จะไม่ค่อยป่วยซ้ำค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ นอกจากนี้นะคะก็คือ การที่ได้ทำประโยชน์การที่ได้มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณก็สำคัญถ้าผู้ป่วยก็มีจิตใจที่สงบมีธรรมะ
อืม
มีพระเจ้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะก็จะทำให้จิตใจเข้มแข็ง
และที่สำคัญก็คือความรู้ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราจะต้องรู้โรคของเราแล้วก็การรับมือแล้วก็ การที่จะดำเนินชีวิตกับมันยังไงดีอะค่ะ
ค่ะแล้วพี่เครือวัลย์ก็ตอนนี้คือสละเวลาส่วนตัวมาดูแลสมาคมสายใยครอบครัวด้วยเพื่อที่จะแบ่งปันวิธีคิดดีๆแบบนี้ให้กับผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวของผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภทด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะว่าจะมีหลักสูตรสายใยครอบครัวที่เกี่ยวกับเรื่องโรคต่างๆนะคะทางจิตเวชแล้วก็การรับมือเนี่ยเราจะเริ่มรับสมัคร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนจะเริ่มรุ่นที่36ค่ะ
รุ่นที่ 36 แล้วค่ะรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง
ค่ะ
4 มิถุนายนเดี๋ยวหนิงบอกช่องทางให้แทนพี่เครือวัลย์นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่เครือวัลย์
ค่ะ
เที่ยงธรรมนะคะกรรมการสมาคมสายใยครอบครัวแล้วก็เป็นอดีตผู้ที่อยู่กับปัญหาจิตเภทซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเอาประสบการณ์ตรงของตัวเองมาแบ่งปันผู้อื่นละถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะเข้าร่วมอบรมนะคะในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
รู้เท่าทันป้องกันโรคจิตเภทแล้วก็การดูแลคนในครอบครัวในเรื่องนี้เนี่ยนะคะสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025287821 นะคะ 0863006074 0891175283 นะคะแต่ถ้าจะไปเลยเนี่ยก็คือที่สมาคมสายใยครอบครัวอยู่ชั้น 2 ตึกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลศรีธัญญาจังหวัดนนทบุรีค่ะกลับมาสุดท้ายปิดท้ายที่หมอเอิญเห็นบอกว่าอย่างพี่เครือวัลย์ดูเข้มแข็งนะและยังเหมือนกับมีคนดูแลเป็นกัลยาณมิตรแต่ทีนี้คนที่ยากไร้เนี่ยมันจะมีระบบอะไรที่จะช่วยเขาได้ไหมคะหมอเอิญ
อืม ค่ะ มาก ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะก็หลักๆเนี่ยสำหรับบ้านเราก็จะมีของกรมสุขภาพจิต
ค่ะ
นะคะซึ่งก็จะมี อยู่ทุกๆหัวเมืองใหญ่เลยนะคะแล้วก็กระจายตัวรวมทั้งที่บ้านเกิดของเอิญด้วยก็คือที่เลย
ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าถ้าเป็นผู้ป่วยยากไร้เนี่ยก็จะมีกองทุนผู้ป่วยจิตเวชยากไร้
นะคะ ค่ะอันนี้เกิดขึ้นเนี่ยจากที่เอิญอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชเลยนะคะซึ่ง
อืม
โดยส่วนใหญ่เนี่ยโรงพยาบาลจิตเวชก็จะอยู่ในจังหวัดที่ใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ๆเนี่ยมาโผล่ที่เลยเนี่ยซึ่งเป็นจังหวัดเล็กๆเป็นโรงพยาบาลเล็กๆเพราะฉะนั้นแต่ในความเล็กของเราเนี่ยเรารับผิดชอบ4จังหวัด
อืม
รอบทั้งหมด
ค่ะ
นะคะแล้วนับวันเนี่ยคนไข้เยอะขึ้นแบบเยอะมากๆค่ะแล้วแพทย์ก็มีน้อยลงเรื่อยๆ
เหรอคะอืม
นะคะด้วยความที่เราไม่ได้เป็นหัวเมืองใหญ่เนาะ
อืม
แต่อย่างเอิญเองเนี่ยเอิญย้ายกลับบ้านฉะนั้นเอิญก็มีความสุขในการอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะก็เลย คิดที่ก่อตั้งใช่ผู้ป่วยจิตเวชยากไร้ค่ะ
ตั้งกองทุนผู้ป่วยจิตเวชยากไร้ ประชาชนจะมีส่วนช่วยได้ยังไงคะ
ก็ ลองเข้าไปดูนะคะในYouTube ชื่อ VTR กองทุนผู้ป่วยจิตเวชยากไร้
อ๋อชื่อนี้เลยคุณผู้ชมกองทุนผู้ป่วยจิตเวชยากไร้แต่ว่าอันนี้คือเฉพาะที่โรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ไหมคะหรือว่าจะแบ่งปันไปที่อื่นๆด้วยหรือเริ่มต้นนำร่องก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ถือว่าเริ่มต้นนำร่องค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง คือ ที่เอิญตั้งเนี่ยนะนอกจากที่เอิญเนี่ยจะอยู่ที่เลยแล้วเอิญก็มีโอกาสได้ทำงานเพลงทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมคะเรามีเพื่อนๆศิลปินเยอะเราก็เลยเอ๊ะ
ค่ะ
ตั้งกองทุนเนี้ยคือให้เพื่อนเราซึ่งเป็นกัลยาณมิตร ที่ดีทั้งในวงการเนี่ยเขาได้มาทำกิจกรรมปีละหนึ่งครั้งแล้วส่งต่อความสุขไปยังคนไข้ที่ขาดแคลน
อ๋อ
อันนี้ก็เลยยังมันก็เลยเอิญก็เลยใช่ค่ะ
เอาเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในแวดวงบันเทิงที่หมอเอิญเคยอยู่มาก่อนแต่งเพลงทำเพลงอะไรมาก่อนไปช่วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ล่าสุดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งมีคอนเสิร์ตพี่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ETC
ค่ะ
ค่ะ
ไปกันที่เลยเลย
ไปกันที่เลยเลยค่ะไม่มีค่าตัวเลยค่ะ
น่ารักมาก ค่ะ
ค่ะแล้วให้ทุกคนมาทำบุญ
น่ารักมาก อย่างนี้เราต้องติดตามแล้วนะคะและที่มีความเคลื่อนไหวต่อไปของกองทุนผู้ป่วยจิตเวชยากไร้ของทางโรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ที่หมอเอิญบุกเบิกขึ้นมานะคะก็มาแบ่งปันในรายการกันครั้งต่อไปนะคะหมอเอิญ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็เติมเต็มในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับโรคจิตเภทในทางการแพทย์และพี่เครือวัลย์ก็มาเติมเต็มในฐานะผู้มีประสบการณ์ตรงด้วยนะคะถ้าเกิดว่าฟังหมอเอิญแล้วยังรู้สึกว่าเอาล่ะยังอยากจะขอความรู้อะไรเพิ่มเติมจริงๆแล้วกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเขามีสายด่วนโดยตรงเลยนะคะ1323นะหมอเอิญ
ใช่ค่ะ
1323 ตลอด 24 ชั่วโมง
ตลอดค่ะ
สามารถที่จะโทรไปที่สายด่วนสุขภาพจิตได้นะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะวันสำคัญก็คือวันที่
ค่ะ
24 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันโรคจิตเภทซึ่งอันนี้ก็เป็นกิจกรรมครั้งใหญ่เหมือนกันที่หลายหน่วยงานก็จัดขึ้นแต่อย่างกรมสุขภาพจิตเองก็จัดเป็นการเสวนาหัวข้อรับรู้และเข้าใจโรคจิตเภทในวันเสาร์ที่
ค่ะ
14 พฤษภาคมนะคะอย่างไรก็ดีข่าวสารข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับโรคจิตเภทก็จะทยอยนำเสนอกันอย่างต่อเนื่องเชื่อเหลือเกินว่าช่วยกันสื่อสารแบบนี้แพทย์พยาบาลผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายระดมกำลังสมองแบ่งปันความรู้แบบนี้ประชาชนคนไทยก็คงจะมีความรู้เท่าทันเรื่องโรคนี้มากขึ้น
ค่ะ แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะหมอเอิญ แล้ววันนี้นะคะแพทย์หญิงพิยดาหาชัยภูมิหรือว่าหมอเอิญและดิฉันลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ